เวลาที่เราพูดถึงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา หลายคนอาจจะนึกถึงภาพที่มันดูเงียบๆ สงบๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าลึกลงไปในใจของคนที่นั่นนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชน กลับมีบาดแผลที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิกฤตสุขภาพจิต ที่มันหยั่งรากลึกมาจากประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดของภูมิภาคนี้กันครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญเหตุการณ์หนึ่งครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จังหวัดสุรินทร์ มีพลทหารนายหนึ่งได้ก่อเหตุขึ้น แต่นี่มันไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากๆ ที่ปลุกให้เราต้องหันมามองปัญหาที่มันซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นเยอะเลย คำถามสำคัญมันเลยเกิดขึ้นครับว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นแค่การกระทำที่เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ เป็นความรุนแรงที่ไม่มีที่มาที่ไป หรือว่าจริงๆ แล้ว มันเป็นแค่อาการที่แสดงออกมาจากบาดแผลทางใจที่มันหยั่งรากลึกอยู่ในพื้นที่ชายแดนแห่งนี้ มานานแสนนานแล้ว เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาทำความเข้าใจบาดแผลที่มองไม่เห็นกันก่อน ซึ่งก็คือวิกฤตสุขภาพจิตที่มันกำลังกัดกินผู้คนในพื้นที่ชายแดนอยู่นั่นเอง หัวใจหลักของวิกฤตนี้เลยนะ ก็คือภาวะที่เรียกว่า พี ที เอส ดี หรือชื่อเต็มๆก็คือ Post Traumatic Stress Disorder ค่ะ อธิบายง่าย ๆ เลย มันคือสภาวะที่จิตใจของเราเหมือนได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง หลังจากที่ไปเจอเหตุการณ์ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจมากๆมา ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ภัยพิบัติ หรือความรุนแรงรูปแบบต่างๆ ซึ่งผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่กับทหารนะ แต่คนธรรมดาทั่วไปก็เป็นได้เหมือนกัน แล้วคนที่เป็น พี ที เอส ดี เนี่ยเขามีอาการยังไงบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ คือเขาจะเห็นภาพเหตุการณ์ร้ายๆ วนกลับมาซ้ำๆในหัว เหมือนดูหนังเรื่องเดิมที่น่ากลัวมากๆ ทำให้รู้สึกตื่นตัวตกใจง่ายตลอดเวลา บางทีก็มือสั่นใจสั่น มองอะไรก็แง่ลบไปหมด และที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือ บางครั้งมันรุนแรงถึงขั้นที่ทำให้มีความคิดอยากจะทำร้ายตัวเองได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูตัวเลขกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าน่าตกใจมาก มีงานวิจัยเข้าไปสำรวจกำลังพลในพื้นที่เสี่ยงนะ พบว่า โอ้โห ทหารกว่า หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ มีความเครียดสูงมาก แล้วก็มีถึง สามสิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ที่เสี่ยงจะเป็นโรคซึมเศร้า และที่สำคัญคือเกือบครึ่งหนึ่ง รู้สึกว่าตัวเองต้องการความช่วยเหลือเรื่องความเครียด นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศเราอยู่นะครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่พีคมาก คือเขาพบว่าแค่ปัญหาการนอนเนี่ยแหละครับ เรื่องที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดามากๆใช่ไหมครับ แต่สำหรับทหารในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย การนอนไม่หลับหรือนอนไม่มีคุณภาพ มันเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็น พี ที เอส ดี ได้ถึง ห้า เท่า ใช่ครับ ห้า เท่าเลยทีเดียว มันทำให้เห็นเลยว่าการนอนหลับเนี่ยโคตรสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตเลย แล้วก็ปัญหานี้มันไม่ได้จบแค่ในค่ายทหารนะครับ ต้องไม่ลืมว่าชาวบ้าน ประชาชนที่อาศัยอยู่แถบชายแดนเอง ก็ต้องเจอกับความกลัว ความไม่แน่นอนเหมือนกัน การพลัดพราก การสูญเสีย ซึ่งทั้งหมดนี้มันทิ้งรอยแผลไว้ในใจได้ไม่ต่างกันเลย โอเค เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมสถานการณ์ในปัจจุบันมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องย้อนเวลากลับไปดูรากของปัญหากันหน่อยครับ ซึ่งมันก็คือรอยแผลเป็นจากสงครามชายแดนในอดีตนั่นเอง เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เลยครับ ตอนนั้นเขมรแดงขึ้นมามีอำนาจในกัมพูชา แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สาม ปีต่อมาเวียดนามก็บุกเข้ามาโค่นล้มเขมรแดง ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหม่ ที่มันลามมาถึงชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็ยืดเยื้อไปอีกเป็น สิบ สิบ ปีเลย กว่าจะสงบลงได้ด้วยข้อตกลงสันติภาพที่ปารีสในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ประเด็นก็คือ ตลอดช่วงเวลานั้นน่ะ ชายแดนมันไม่ใช่พื้นที่สงบสุขเลย มันคือสมรภูมิจริง ๆ ที่เต็มไปด้วยเสียงปืน เสียงระเบิด และที่สำคัญคือ มันถูกหลอกหลอนด้วยภาพจำของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นฝั่งโน้น ซึ่งความทรงจำที่มันเลวร้ายแบบสุดๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันฝังรากลึกลงไปในจิตใจของคน แล้วก็ถูกส่งต่อมาจนถึงวันนี้ พอความรุนแรงจบลง ก็มาถึงอีกบทหนึ่งครับ นั่นคือการตามหาความยุติธรรม เพื่อชำระล้างอดีตที่มันโหดร้าย และนั่นก็คือจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าศาลคดีเขมรแดง หรือชื่อย่อคือ อี ซี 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 ครับ มันเป็นศาลพิเศษเลยนะ ที่กัมพูชากับ ยู เอ็น ตั้งขึ้นมาด้วยกัน เพื่อจะเอาผิดพวกผู้นำระดับสูงของเขมรแดงโดยเฉพาะ เป้าหมายของศาลนี้ก็ชัดเจนมากครับ คือ หนึ่ง ต้องเอาผิดผู้นำในข้อหาที่มันร้ายแรงมากๆ อย่างการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมสงครามต่างๆ สอง ก็เพื่อมอบความยุติธรรมคืนให้กับเหยื่อเป็นล้านๆคน และ สาม ก็หวังว่ามันจะช่วยเยียวยา และทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยครับ คือถึงแม้ว่ากระบวนการทางกฎหมายมันจะเอาคนผิดมาลงโทษได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าบาดแผลในใจของผู้คนมันจะหายไปได้เองนะ ไอ้แผลที่มันฝังลึกแล้วก็ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นเนี่ย มันลบไม่ได้ด้วยคำตัดสินของศาล การเยียวยาจิตใจมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ แล้วก็ต้องใช้เวลา และตรงนี้ล่ะครับ คือจุดที่เรื่องราวในอดีตทั้งหมด มันวนกลับมาหาเราในปัจจุบัน เหมือนกับว่าสงคราม มันได้ตามกลับมาถึงบ้าน ลองคิดดูนะครับ ภาพฝันของเขมรแดงคืออะไร คือการสร้างสังคมเกษตรกรรมที่สมบูรณ์แบบ บริสุทธิ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงล่ะ สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้เป็นมรดก กลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุด กลายเป็นคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ทั้งทหารทั้งชาวบ้านที่ต้องมาทนทุกข์กับ พี ที เอส ดี กับฝันร้ายที่มันไม่เคยจบ ความกดดัน ความวิตกกังวลจากวันนั้นน่ะ มันไม่เคยหายไปไหนเลยนะครับ มันแค่ถูกส่งต่อ เหมือนมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็มาอัดแน่นกันอยู่ตรงพื้นที่ชายแดนตรงนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาสุขภาพจิตที่เราเห็นกันทุกวันนี้ มันก็คือเสียงสะท้อนจากอดีตนั่นเองค่ะ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลย เขาบอกว่าความมั่นคงไม่ได้วัดกันแค่ว่าเสียงปืนมันเงียบไปหรือยัง แต่มันวัดกันที่ความสงบที่เกิดขึ้นทั้งข้างนอกและข้างในใจของผู้คน มันบอกเราชัดเลยว่าการเยียวยาบาดแผลในใจเนี่ยคือส่วนที่สำคัญที่สุดของการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อสงครามในหน้าประวัติศาสตร์มันจบไปแล้ว แต่คำถามก็คือ มันต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน กว่าสงครามที่ยังสู้รบกันอยู่ในใจของผู้คน มันจะสงบลงได้จริง ๆ